เก่งจริงๆ ดาราสาวชื่อดัง เตรียมบินลั่นฟ้า เรียนตัดแต่งผมที่อังกฤษ ฝ้าย-สุภาพร เตรียมบินลั่นฟ้าไปประเทศอังกฤษ เรียนต่อในด้านการตัดแต่งทรงผม โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับฝ้าย-สุภาพร มะลิซ้อน มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2016 หลังจากจบการประกวดเธอก็มีงานในวงการบันเทิงมากมายหลายด้าน ด้วยความสวยและความเก่งมากฝีมือ ทำให้เธอมีผลงานจำนวนมากและมีแฟนคลับหลายรุ่นชื่นชอบติดตามเธอ ซึ่งสาวฝ้ายนอกจากงานในวงการบันเทิงจะปังแล้ว นอกวงการบันเทิงเธอฝีมือดีสุดๆ ในเรื่องการตัดแต่งทรงผมที่เธอลงเรียนตัดผมจนจบหลักสูตรได้ในใบประกาศนียบัตรในประเทศไทยแล้ว และวางแผนเตรียมบินลั่นฟ้าไปประเทศอังกฤษเพื่อเรียนต่อในด้านการตัดแต่งทรงผมอีกด้วยจ้า